มันแบบมันเป็นงานที่อยู่เฉยๆอะ
เป็นเคบับ
ทำงานที่เฉย
มันไม่ต้องหิวอะ
ไปสำรวจไป
โอ้ยตกไม่เห็นได้เลย
ได้แต่สาหร่ายโง่
เฮ้ยกูได้
อ๋อได้กินนาที
ๆมีอะไรกินบ้างเนี่ย
ไม่มีถ้าพูดตรงๆเลยตอนนี้คือไม่มี เนี่ยมันบอกว่ามีอันนี้มันไว้ repair นี่มัน repair อะไรได้อะ
มีแพ้ของใช้หรือเปล่า
รีแพร์พวกของที่ใช้ไปแล้วไงพี่พวก
มันไม่ใช่ว่าพังเหรอ
มันมีเศษ
มันพังหมด
ที่มันเขียวเอาไว้ repair ได้
อ๋อ เฮ้ยกูต้องกินกันแล้วไม่งั้นตาย
กินแล้วกูหกแล้วตอนนี้มีอะไรให้กินมา
อืมอืม
กินออ่
บรูโน
ไม่อู่แล้วเวลามึงปรุงปรุงไงอะ
ไฟเบอร์ เอาใส่ไปสองอันแค่แหละ เอาอาหารใส่ไปสองอัน
อะไรใส่ดีวะกูใส่ไปมั่วๆ
ให้กูใส่
โหมันมี skill เยอะ
เออกูมี skill ได้โอกาสเบิ้ลของ
เนี่ยเนี่ย
เบิ้ลอาหาร
ด้านนี้ด้านนี้กูมีปลาตัวหนึ่งทำอะไรให้กูกินหน่อยกูไม่ไหวแล้ว
กูเหลือสี่แล้ว
ไม่คืออะไร ไอ้ปลาตัวหนึ่ง
กูเหลือสี่แล้วกูเหลือสี่แล้ว
ไปเห็ด
ขอชิ้นหนึ่งแล้วเดี๋ยวกูปรุงไปเรื่อยๆไอ้ยเดี๋ยวกู
เหลือ
ตกปลาไปเรื่อย
มันยากจังวะ
มันยาก
ฮะ
ๆมันเริ่มต้นเนี่ยเริ่มต้น
กูใกล้แล้วเพื่อน
อะไรว่าเหมือนหัวกะโหลกเลยอ๋อพลายเหรอ ซุปเฮด
เฮ้ยตุ๊บตุ๊บ
damage จากการขุดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้
ใครเอา
ปิ๊กหยิบหยิบเดี๋ยวปิ๊กหยิบจากหม้อได้เลย
ย อืม
อยู่เดี๋ยวเห็ดมาให้สามแล้วก็ดอกไม้หนึ่ง
ไง อ๋อมันสุกแล้ว
ไม่แล้วไอ้ที่ปลูกปลูกที่เก็บเก็บเมื่อกี้มันกินไม่ได้เหรอวะ
ใส่ไปเลย ก็ปรุงแจกกันหมดแล้วไงช่วงที่เราอดอาหารกันแหละ
อ๋อ
อยู่อยู่ไหนเอ่ยเดี๋ยวเอาของให้ครับ
เฮ้ยยุ ทุกคนหาพี่ได้ที่ครัว
ทุกคนถ้าหิวอยู่เฉยๆอย่าทำอะไรที่ไม่จำเป็น
อยู่เฉย
เอาของวางไปแล้วนะ
เฮ้ยตัวนี้แม่งดิ้นจังวะ
ๆตัวนี้ไม่งดิ
เอ้ยโห
ไหนว่ามึงทำยังไงว่ากูลองดิ
คลิกคลิกขวา ค้างโยนไปถ้าเกิดว่ามันสั่นอะ สั่นก็คลิกขวา
สั่นก็คลิกขวาไหนดูดิ
เออถ้าถ้าไอ้ตรง ที่ถ้าปลามากินเหยื่อมึงก็กดคลิกขวานะอย่าคลิกซ้าย วิธีเย่อปลาก็คลิกขวานะ
อ่ะฮะ
พอปลามันสั่นมันก็ปล่อย พอมันหยุดสั่นมันก็ดึง คลิกขวาเออ
ตัวนี้มันบอสชัดๆสู้
อ๋อ
<laughs>
ยาก
ไม่เพราะสกิลว่าเพราะ skill ว่าเหรอ
ต้องใช้ copper bar กับ tin bar
ใช่ใช่
skill
เพราะว่าไอเบ็ดอะเบ็ดมันขึ้นว่าบวกสามสิบแปด fishing
จริงต้องซ่อมเบ็ดนะเว้ยเอ้ยมึงไปเอาเบ็ดจากไหนกันนะ
ดอกอะ
<laughs> สรุปแปดคนเนี่ยมา ตกกันอยู่บ่อ
ต้องไปหาแร่เพิ่มอะ tin oil พี่ จะได้อัปเดตไอ shop
เนี่ย
เหี้ยตกยากเหมือนกันนะเนี่ย
แล้ว
ยากโคตรยากเลย
ไอ้เหี้ยตกไม่ง่ายนะเนี่ย
น่าจะน่าจะได้แล้วมั้งเนี่ยไอเนี่ยซ่อมได้ปะ
มีซ่อมปะ
เนี่ยไม่รู้สร้างแล้ว
เออถ้าซ่อมได้ก็โอ
อ๋อ ต้องใช้อะไรสักอย่าง
อูได้ยัง
อะไรนะ
อ๋อ มันต้องใช้ไอ้นี่แน่เลย
เหี้ยไม่ง่ายนะเนี่ย
ยาก
เฮ้ยอ้าวทำลายทิ้งไปหมดแล้วอ่ะ
พี่พี่เอาเอาของซ่อมหน่อยครับ ใส่เข้าไปหน่อย
มันมันไม่มันมันมันทำลายทิ้งกดทำลายทิ้งไปแล้ว
เอา
ทำอะไรอะไรอ่ะ
ทำลายของ
ทำทำลายของทิ้งไปแล้ว
อ้าวมันทำอะไรได้ด้วยเหรอ
ใช่
ได้
มันมีปุ่มทำลายข้าง
ไม่ถึงว่า
ทำลายด้วย
อ๋อ
ๆนี่นี่นี่เอาจอบอันนี้ไปใช้อันนี้ เอาเข้าพี่อู๋ไปอีกแล้ว
ทำลายเพื่อที่จะไปซ่อมอันอื่นเนี่ยคิดว่านะ เศษเอาไปซ่อม
พี่ทิ้งพี่ทิ้งจอบนะ
ไม่ ไม่เห็นได้เศษอะไรเลยนะ
ไม่ได้เสร็จเลยหรอ
ใครเอาไอ้ไอ้ลงศพไปตั้งตรงนั้น
ไม่ไม่มีเศษอะไรมาเลย หายไปเลย
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ
ดอกไม้สี่อันเก็บส่งไปแล้ว
ทำไมเลือดมันค้างอยู่ที่ห้าสิบอ่ะ มันไม่ลดลงไปแล้วอ่ะ
อ๋อแสดงว่ามันลดเหลือแค่ห้าสิบป่ะถ้างั้นเป็นไปได้ไหม
อ๋อเราจะได้
อืม
ใช่
ไม่
ไม่หิว
ไปสู้ยาก
ก็ศูนย์เปอร์เซ็นต์เนี่ย
เออ
เฉย
ศูนย์เลือดห้าสิบอ่ะ
โอเค
อ๋อ
ก็ไม่ต้องอะไรมากอ๋อนี่ไง
อ๋ออ๋อมันก็ไม่ลดเนี่ยเออจริงไม่ลดจริงด้วย
เจอเจอเศษแล้ว
<laughs>
<laughs> จริงตอนแรกไม่มี
แต่ว่ามันไม่ลดลงมา
เหี้ย
ไม่ไม่ลดต่ำกว่าห้าสิบ
อะไรหนาม
ไม่ลดจนตายไม่ลดจนตาย
อะไรเนี่ย
ใช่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 เพราะเต็มที่เลยพี่ ไม่ต้องกินอาหารแล้วพี่ลุยเลย
ไม่ต้องกินแล้วเลยเลย
โอเคโอเคโอเค
ลุยเลยครับเลยครับลุยครับ
เดี๋ยว เอาแบบ hardcore แบบห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ตอนนี้เหลือห้าสิบหมดแล้ว ไปแล้ว
มีเห็ดแล้วเพียบ
ดีแล้วที่มันไม่ไอ้นี่พี่
ขอลองดอกไม้สักดอก
อุ้ยข้างล่างน่ากลัวมากเลย
ไม่นั้นหิวตาย
ไม่ไม่ไม่ทำลายสะพานทิ้งไปก่อนเหรอ เดี๋ยว
ไม่ต้องหรอกมั้งมันไม่มา
วันลงมา
มันไกลอยู่นะ
เดี๋ยวไป ไปหาของอัพอัพมาอัปเกรดไออาวุธ
เฮ้ยกูได้ปลาเต็มเลยโอ้
หยอดไว้ในกล่องเลย
กล่องเนี่ย
อิ่มท้อง
อิ่มท้องปลาเต็มไปหมด
นี่อะไรเนี่ย
อ้าวนี่ไม่ใช่ ผิด อู้มีปลาแล้วอะปลาสามสี่ตัวเลยเหรอ
ไป
ใช่ซ่อมทำไงวะ ซ่อมฟรีปะ
ดู
ซ่อมไม่รู้ทำไม่เป็นเหมือนกัน
ซ่อมไม่ฟรีครับไม่ฟรีครับ เสียเสียสักครับ
ซ่อมแซม
ข้างในในข้างในกล่องอยู่
เมื่อกี้ได้อะไรวะงง
กด
Root Seed one plant
เอาของ กำลังเก็บกู้อะไรมาเนี่ยเก็บกู้ ซ่อม ขาดชิ้นส่วนใช้อะไรวะใช้อะไร
ใครใครใครคาไปเอ้ยใครมีจอบปะเผลอทำลายจอบไปแล้วอะ
มีมีแต่ว่าเป็นจอบเอ้ยอ๋อจอบไม่มีเนอะมีแต่ไอเนี่ยมีแต่
โอเค จอบ
pickaxe
เออ pickaxe ไม่ไม่เอาเฮ้ยทำไม
เอ้ยมึงทำเกาะทำอะไรกันยังเนี่ย
แล้ว
ไม่ท
เฮ้ยทำเกราะอะไรนะครับผมมัน
ทำเกาะเรียบร้อยอ่ะ
เราบวกกันได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
เนี่ยก็เห็นเกาะ
ใช่
ำแย่แล้วจอบหายไปแล้วเอาเนี่ยจอบ
ไปอีก
แท่งทองแดง
จอบ copper bar
เฮ้ยโอ้โห
เก็บเห็ดมาได้แค่ แค่นี้เองเหรอวะ
ไม่เป็นไรเราถ้าอยู่เฉยๆอาจจะไม่ต้องกินแต่ว่าไว้ไว้ไปบุกอะไว้กินก็ได้
ไม่ต้องกินเลย
เอาไว้แบบตอนไปสู้อย่างเงี้ยครับ
ใช่
ว่าค่อยกิน
ชิ้นส่วนจักรกลเอาไว้ทำอะไรได้ปะ
ไอ้บอสเจอบอสเจอบอสอะไร
เฮ้ยช่วยกันตีเร็ว
อืม
อยู่ตรงไหน
ไม่ไม่ไม่
ไปเร็ว
อยู่ตรงไอ้เหี้ยไม่ไม่มันอยู่กูในกับนอกกำแพง
นอยอยู่บนสุดปะนั่นไงเนี่ยกด
เออ
เอ็ม ดูดินั่นน่ะนอยนี่เห็นไหม
อ๋อเห็นละ
มันอยู่ด้านขวากำแพงกูกูเห็นแต่คือมัน
แต่มึงไม่ได้ไปสู้ใช่ไหม
ไม่ได้ขุดไงเออ
กูเอาเห็ดกับดอกไม้ไว้ในนี่นะ
อ่ะฮะโอ้ยโคตรเยอะ
<chuckles> เป็นนักล่า
เฮ้ยกูไปเอาเห็ดมากินก่อนดีกว่า เอาไม่ต้องนี่หว่ามันไม่หิวตายนี่
มีมา มีเมล็ดอะไรเอามาให้ขวดนะใส่ไว้ก็ได้สักใส่ไว้ในอันไหนสักอัน
ใช่ อาจจะไว้กินเฉพาะตอนไปสู้อ่ะ
โอ้ยเฮียโดนตีอย่างแรง
รถไฟ
อยาก
เนี่ยแต่เลือดเลือดกูร้อยหนึ่งเนี่ยถ้าก็โดนกูโดนตีอ่ะต่อให้กูกินกูก็ตายอยู่ดี
จริงนะ
เรากินดีกว่า
รู้สึกว่า ว่าโดนตีทีละร้อย
ต้องมีเกาะไง
โดนตีร้อยกว่า
เรากินดีกว่า
ต้องมีเกาะ
เฮ้ย cooking กูมี point up ได้แล้ว
มีมี up skill ด้วยเหรอ
ใช่ใช่กด tab แล้วกดรูปดาว
ใช่
เฮ้ย
อ้าวไอ้เหี้ย
ทอง ทองนี่เอาไปทำอะไรได้ไหม?
เออว่ะ
ทองเก็บไว้ก่อนพี่ยังยังใช้ไม่ได้เดี๋ยวต้องใช้ทำอาวุธเดี๋ยวคิดว่า
เอ โอ้โฮ กล่องเต็ม
บวกห้าเปอร์เซ็นต์ food from cook food อ๋ออาหารแบบอิ่มมากขึ้นอย่างเงี้ยเหรอ Well fed buff is gained at สองเปอร์เซ็นต์ lower food
เฮ้ยนี่มัน
อ๋อมันมี buff well fed ด้วยนี่หว่าคือกินให้อิ่มท้องแล้วได้ buff
เราจะ up rank ต่อไปยังไงอะ
ต้องไปหาครับเออต้องใช้ tin สิบห้าอันนะพี่ tin oil สิบห้าอันแล้วก็ copper นิดนึง
ไม่ skill อะนะมัน skill อะ
อ๋อถึง skill เหรอครับ
น่าจะต้องทำไปเรื่อยๆให้มันให้มัน up อ่ะอ่า
ใช่นะ
เต็มเหรอให้ห้าเต็ม
อ่า
โอ
อะนะ
เพ้ราะตอนแรก
ยเหี้ยเกือบตาย
point เราก็ไม่ขึ้นเพิ่งมาขึ้นตอนห้า อ๋อ ทุกห้า point ได้ point แน่เลย
ทุกห้าเวล
เพราะอย่าง running มันก็มีเอออ๋อ เอออย่างที่อาร์ตบอกนี่ไง skill running อันแรกเลย
ไหนวะ
เวลาวิ่งแล้วเสียเสียอาหารน้อย
เจน
หาน้อยลง
ลง
เห็นไหม
เห็นไหม
เฮ้ยเห็นอะไร
กูอยู่เฉยๆกูนั่งกูนอนกูนั่งนั่งนอนนอนอยู่บ้าน
แต่แต่
ก็กูยืนเฉยๆพวกมึงก็เอ้ยเหี้ยวเหี้ยวกู กูไม่ลดเลย
ไอ้หิวกูนะไม่มีหิว
โอ้ยของเยอะ
กูหิวทำไงเนี่ย
อยู่ต่อไป
ไม่มีเห็ดกินเลย
ไม่ต้องกิน
เฮ้ย เจอรูนอะไรวะเนี่ย
เนี่ยเจอรูเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้บอกว่าต้องต้องไอ้นี่ไงนะอ๋ออ๋อโอเคเจอแล้ว
แล้วทำไม skill fishing อันแรกมันคือบวก dodge วะทำไมคนตกปลามันพิ้วเหรอวะ
คือเราเราต้องอัพอันบนให้ให้เต็มก่อนเหรอ
เดา
เดาเดาใช่
อาจจะแบบนิดนึงก็ได้อาจจะอาจจะไม่ต้องเต็มก็ได้
กู กูตอนนี้กูขุดมือด้วยมือไอ้ขุดดินด้วยมือเปล่าต่อยปุกปักปุกปัก
ขุดดินด้วยมือเปล่า
ใช่คนนี้มาเปล่าก็ได้
<laughs> มันดูเจ๋งจังวะ
โอ้โห
เฮ้ยดอกไม้ก็ ดอกทิวลิปมันก็เรืองแสงนี่หว่า
From the pot
เนี่ย
and additional cook อ๋อ
เดี๋ยวมอง
อ๋อ ตอนนี้กูเป็นหนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วนะ หยิบอาหารจากหม้อที่กูทำจะมีโอกาสหนึ่งเปอร์เซ็นต์ได้เบิ้ล
อืม
โอ้โห
โอ้โหราชานรก
อุ้ยบวกหนึ่ง cooking
ขวดไม่ทำอะไรขวดก็อยู่กับสวน
เอ้ย ทุกคนไปไหนกันหมดแล้วเนี่ยแยกย้ายกันเหรอ
เออไปไหนก็ไป
จนภัยไปจนภัย
<laughs> ไปไหนก็ไป
คนผจญภัยแล้ว
เฮ้ยมาลุมบอสสไลด์ปะล่ะ
<laughs>
ไม่มีอาวุธเลย
<laughs>
อาวุธกูคือคบเพลิงนะ
ไปอยู่ห่างๆห่วง
อ๋อลบยี่ห้าเปอร์เซ็นต์ damage เลยเหรอถ้าหิวจัด
ลองอาลองเข้าไปก่อนดิ
ๆใช่
ว่าว่ามันลดเท่าไหร่
กูว่าทีเดียวตายแค่มอนธรรมดาแม่งก็ตีสี่สิบอะ
ไอ้มอนพื้นที่เป็นพื้นหินแม่งตีกูร้อยสิบอะ
อ้าว มาที่ใหม่แล้วพี่
ตีตีขวดร้อยสิบกว่า
ที่น้องอยู่เป็นที่ใหม่แล้วนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โลกใหม่ New World
ที่เดิมกูยังไม่รอดเลย
ใช่ ใหม่ <laughs> เป็นถิ่นใหม่ถิ่นใหม่
โอ้แล้วคือเกมนี้ map ใคร map มันด้วยอีกมองไม่เห็นไปไงไม่รู้
โอ้
อ๋อกูเจอเบอร์รี่กินไปก่อนแล้วกัน
ไอ้สไลด์น่าจะเป็นบอสตัวแรกป่ะอืม
กินทำไม เอาไหมกู
ถ้าเทียบกับชุดเกม
<laughs> กูจะตายแล้ว
เออมึงสู้เหรอถ้า
ไม่ได้สู้กูกูแค่หาทางกลับบ้าน
ถ้ามึงสู้ก็กินไป น่ากลัวจังวะ น่าสงสาร
แม่ง
ปลาตั้งกับบ้าน
สไลด์แม่งน่ากลัวหนาตัวใหญ่เลย
จริงตัวเบลเลอร์อะ
เอาเห็นแล้วเหรอ
เห็นละกูไปขุดเดินมาใกล้เดินใกล้ๆมัน
กูวิ่งไปกูงงไอ้เสียงเลยวะตึง
เออมันตุ้ม
ตึง
ว้ายปลาหลุดเหี้ย ปลาน้ำเงินแน่เลยแม่งดิ้นดิ้นแบบดิ้นทีเดียวอะ
อ๋อ ปลาน้ำเงิน
ดิ้นทีเดียวแล้วไป
อืม
ดีนะปลาน้ำเงิน
ไอ้เหี้ยมัน สร้างสร้างสร้างได้ไหมเนี่ย
ไฟเบอร์มันหาจากไหน น้อยจัง
ไม้นี่เราต้องปล่อยเปล่าวะให้มันงอกอะเกี่ยวเปล่าวะ
ใช่เนี่ยขวดปลูกไม้ได้เดี๋ยวมันงอกเอง
อย่าไปทุบหมดอะ
ทุบเลยทุบแต่เออเดี๋ยวปล่อยไว้ก็ได้นะมันจะลามไปเรื่อยๆมันบอกอย่างนั้นนะ
อ่าใช่ใช่
เฮ้ย
ใช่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 
ใช่
จ้ะ
จ้ะ เด้งช้า
<laughs>
อืม
ลายเด้งช้ากว่าชาวบ้านเนาะ
ไม่สไลด์เต็มเลย
ไม่มีใครเห็นขวดหรอกขวด เอ เอฟ เค
ที่เห็น
กูไม่สู้สไลด์
มี hard berry มี hard berry อะไรไม่รู้ว่ากูเก็บมา
กินได้กินได้เลย
เฮ้
ทำอาหารสิ
ย เฮ้ย
ตาย
ทุกอย่างเมื่อผสมกับเห็ดแล้
แหลก
เฮ้ยแน่นอน
วจะอิ่มท้องขึ้น
แล้วกูมีเมล็ดมาได้วยอะเมล็ด hard berry ปก
โอ้ยเร็วจริงเร็วจริง
จริง ไปไหนแล้วนะ
<laughs>
โอ้
โอ้ย
กลับยังไงวะเนี่ย กลับดีกว่ากลับดีกว่า
แค่สไลด์หนามกูก็เสียวแล้วเนี่ย
เชี่ยตัวนี้อีกแล้วมึงดิ้นเก่งเกิน
<laughs>
ไอ้เชี่ยมึงดิ้นเก่งเกินไอ้ตัวนี้
จริงมึงดิ้นแบบว่าโผล่ปุ๊บดิ้นเลยอ่ะ
แมปใครแมปมันใช่ไหมพี่ตอนเปิด
ใช่
แล้วค่อยมาบ้าน
กูจะไม่ผ่านทางสไลด์มันอันตราย
มี slingshot มาให้ใครต้องการเล่นทัศไนบ้าง
เอา
ทันอะไรช็อตนี้เรียกสไนเลยเหรอ่ะ <laughs>
สาย โอ้โห
โอ้โห โอ้โห
ขอคุณแปดขอคุณแปด
slingshot นี้คือเรียกสไนแล้ว
เบสิกเบสิกแล้วก็มีชุดเสื้อด้วย
เออว่ะ
แม่นางเสื้อม่วง
เสื้อเสื้อเขียว
อ๋อ
อ๋อ
นี่ในที่สุดกูก็ตกมึงได้ไอ้สัตว์
ได้เลยปลาหางนกยูงสีส้ม
ไว้ดีนะ
จอ กลางหินฟ้าสีเขียว
เฮ้ย
เต็มเลย
เขียว A small shark that can break almost every material with one bite เยี่ยฉลามเหรอ
เยอะมาก
เฮ้ยชาวสวน
เออเฮ้ย เราสวนรออยู่นานแล้วเนี่ย
เฮ้ยโหเราเริ่มมีตรงมีเตาอะไรแล้ว
เฮ้ยเอออารยธรรมมันแบบ
เฮีย เริ่มมาว่ะ
ของกินล้นหลาม
ขา
กูนั่งตกปลาเฉย
ขาเกาะ ชุดเกาะไม้เต็มตัว
โอ้โห
นี
ฮาร์ดเบ่อรี่ เฮ้ย
ไม่ของ
Berry and Brain
เอาชุดเกาะปะกูไม่เอาละ
เป้าหมาย ก็ดี
วูดอ่ะพี่ร้อยสิบแปดอัน
ฮะอาวุธเหรอ่ะ
โอ้
รูทวูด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 
นี่เอาอาวุธอะไรวะ
วูดใจเย็นวูด
<laughs>
เดี๋ยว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 สร้างนี่ก่อน จะได้อัปเดตขั้นต่อไป
โอ้มีอะไรกินปะ เฮ้ยน้อยทำไรอ่ะ
พังบ้าน
เปิดยังไงวะเอ้า
แล้วมึงก็พังประตูกูเลย
<laughs> ไม่เปิดอ๋ออีเปิด เฮ้ยทำไงอ่ะ <laughs> อยากมีบ้านของตัวเอง
พี่อย่าเพิ่งใช้ tin bar นะเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยประตู
ก่อนทำนี่
ได้
กูกูลืมไปกูวิ่งวนๆไม่ได้ อยู่
เดี๋ยวต้อง
<laughs>
เดี๋ยวหิว
โหดหิวถึงที่สุดแล้ว
เบอร์รี่ต้องผสมกับดอกไม้
โอ้มีอะไรกินไหมเนี่ย
ดอกไม้เยอะเลย
กล่องไง กล่องอาหารไง
กล่องเต็ม
อ๋อในกล่อง
กดคลิกขวาก็ได้นะมันจะได้ออกมาแค่อันเดียว
อ๋อ
tin ใช้สิบห้า tin copper หก wood
ร้านนั้น ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนั้นเออโอ้โฮ
อ้าวกูกินไปแล้ว
มึงอันใหญ่เลย ไอ้เหี้ย
<laughs> เอา
ไม่ได้จะไปสู้มึงจะกินทำไมเปลือง
ไม่กูจะไปสู้แล้วกูจะลงไปลุยข้างล่าง
เฮ้ยตัวละร้อยนั่นนะนะ
<laughs> กูยิงไงกู
ไปดิไปดิ
อ๋อ อ๋อมึงทนายเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว กูสนะ
ไปเร็ว กูแทง เร็วไปเร็ว
เดี๋ยวดิขอบกูเพื่อเลือดเพิ่งเด้งกูยัง
อะไร
เลือดกูยัง ติดลบอยู่
ที่ไอ
ใคร
ตรงคาพี่มาให้อ่ะไอตะตะเกียงอ่ะสามารถ ใส่ใน offhand ได้อ่ะ
ใช่ ๆ ๆ ใส่อยู่
ใส่อยู่ มันมีกันหมดไหมพี่
เฮ้ยคาเฟ่เหรอ
กินอาหารน้อยลงว่ะ อาบละ damage การขุด นี่ตอนหลังตีดินเป็นวุ้นเลยป่ะ
เอ โอ อี อ่ะ
ตีเป็น ตีใส่นึกว่าใส่บาฟอเมตอะ
แล้ว offhand offhand มันใช้
กูรอมึงจนอาหารกู
แป๊บนึงแป๊บนึง
ยังไงอ่ะ
หมดตัว
มึงยืนเฉยๆมึง
ไม่ ๆ มันมันอยู่ที่ตัวเลยพงษ์
อ๋อคือเดินเดินไปมันก็สว่างเลยใช่ไหม
เออ มันจะฝะ สว่างแค่รอบตัว
ปิ๊กปิ๊กอยู่ไหนปิ๊กกูเริ่มเต็มละ
อ๋อมันไม่ได้ อ๋อโอเคโอเค
ไป